วันนี้มาทำบราวนี่คีโตกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ สกู๊ปพิเศษวันนี้ใครกินคีโตบ้างเอ่ย วันนี้กล้วยจะมาชวนทำบราวนี่คีโตกันค่ะ เพื่อนๆรู้จักคีโตกันหรือเปล่าคะ คีโตหรือ ketogenic diet นั่นก็คือการลดกินแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลง และเพิ่มปริมาณการกินไขมันดีให้มากขึ้น วันนี้จะพาชวนทำบราวนี่คีโต แล้วจะทำบราวนี่ยังไงไม่ใช้แป้งไม่ใช้น้ำตาล วันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยตามกล้วยมาเลยค่ะ
diet อยู่แต่อยากกินขนมทำยังไง ก็กินแบบคีโตสิทำเองแบบนี้ได้ด้วย แต่ถ้าใครขี้เกียจทำเนี่ยไปสั่งจากร้าน Keto Keto นะครับเขามีขายทั่วประเทศ ส่วนคนที่อยากเรียนดำน้ำเนี่ย มาเรียนดำน้ำกับผมที่โรงเรียนอุดรสกูบา at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ
มาดูวัตถุดิบที่กล้วยเลือกใช้กันในวันนี้ค่ะหนึ่งเลยก็คืออัลมอนด์ป่นซึ่งจะเป็นอัลมอนด์บดละเอียดล้วนๆเลยค่ะผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ dark choc ค่ะสำหรับตัว dark choc เนี่ยให้เลือกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าถ้ามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะขมเกินไป สารให้ความหวาน erythritol หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานก็ได้ค่ะสำหรับเกลือกล้วยเลือกเป็นเกลือชมพูค่ะ แล้วก็สุดท้ายไข่ไก่ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นไก่ที่อารมณ์ดีด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหมือนคนทำอย่างแรกเราก็เอา dark choc กับเนยไปละลายรวมกันก่อนค่ะ ระหว่างที่เรารอช็อกโกแลตของเราตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ตีไข่แล้วใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วย dark choc ที่เราเอาไปละลายกับเนยเมื่อกี้ค่ะ ตามด้วยผงอัลมอนด์บด แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ พี่บูมโรยเกลือให้หน่อย คนให้เนียนแล้วก็ใส่พิมพ์ไปอบได้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยอัลมอนด์ เอาเข้าเตาอบ แล้วหลังจากนั้นอีก สามสิบ นาทีมารอกันค่ะ บราวนี่ของเราเสร็จแล้วค่ะ โหน่ากินมากเลย หลังจากที่เราใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บราวนี่คีโตของเราออกมาแล้ว ทั้งหมดนี้ใช้งบประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ เอ๊ะ พี่บูมกินอะไรอ่ะ
ก็กินบราวนี่อยู่ไง อันเนี้ยคีโตคีโตหกสิบบาทเองนะ กินชิ้นหนึ่งเนี่ยอิ่มไปหนึ่งมื้อเลยนะ
แล้วอย่างนี้กุ้ยจะเสียเวลาทำทำไม
ใช่แล้วไม่ต้องเสียเวลาทำ อยากกินขนมคีโต สั่งจาก Keto Keto มีทั้ง choc ball บราวนี่ butter cookie บราวนี่ stick และครองแครงเขาก็มีนะ
บราวนี่ stick คีโต อืม ของแข็งคีโต อืม choc ball คีโต อืม butter cookie อื และสุดท้ายบราวนี่ทางเลือกง่ายๆสำหรับคนกินคีโต สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกินขนมคีโตนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งหมด สี่ ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ไอ จี แล้วก็ ไลน์ แอด คีโตคีโตอุดรที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้เลย และยังมีอีกหนึ่งช่องทางสามารถโทรได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วย และตอนนี้ก็มี TikTok แล้ว อย่าลืมเข้าไปกด follow กันด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องกินเรื่องกล้วยๆให้กล้วยพาไปกินคีโตคีโตอุดรค่ะ